เอ้าทำไมกดไม่ได้อะ
คุณต้องโทรแจ้งสำนักงานใหญ่นะครับ
ให้แก้ไขให้แล้วนี่
ผู้หญิงคนนั้นก็โง่โง่
ได้บัตรมันมาไหม
ตั้ง10 ล้านบาทเลยแน่
จะเป็นมาเฟียวะ
ก็ทำงานสิคะ เอ้าทำไมกดไม่ได้อะหรือว่าเสียบบัตรผิดไหนกดอีกรอบสิ เอ้าทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่ได้อะ
คุณครับ กดเงินเสร็จหรือยังครับพอดีว่าผมเนี่ยจะซ่อมตู้อะครับผมยืนรอนานแล้ว
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าฉันเนี่ยยืนกดเงินมาสักพักแล้วแต่มันกดไม่ได้อะค่ะหน้าจอมันขึ้นบอกว่าบัตรของคุณถูกปฏิเสธการใช้งานฉันไม่เข้าใจอะค่ะมันหมายความว่าไงคะและฉันเนี่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองคุณต้องโทรแจ้งสำนักงานใหญ่นะครับปกติแล้วเขาก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันแล้วเขาเนี่ยก็โทรแจ้งพนักงานให้มาแก้ไขให้ คุณลองโทรแจ้งดูไหมครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะลองโทรดูนะคะ ว่าแต่ต้องติดต่อทางไหนอะคะ
อ๋อติดต่อเบอร์โทรที่ติดข้างตู้ได้เลยครับ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะลองโทรดูค่ะ
ครับ
ต้องเบอร์นี้แน่ๆเลยอะ ฮัลโหลค่ะ
ศูนย์บริการลูกค้า สวัสดีค่ะ
ฉันขอสอบถามอะไรหน่อยได้ไหมคะคือว่าวันนี้ฉันมากดเงินแล้วมันกดไม่ได้เลยอะค่ะรบกวนทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้ค่ะ รบกวนขอหมายเลขบัตร แล้วก็รหัสผ่านบัตรได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะหมายเลขบัตร999แล้วก็99ค่ะส่วนรหัสก็06ตัวค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทางเรากำลังแก้ไขให้อยู่นะคะ กรุณารอสักครู่ค่ะ
ได้ค่ะ
เราได้ทำการแก้ไขบัตรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้บริการได้ตามปกติค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนช้าคุณฮัลโหลค่ะฮัลโหล เอ้า ทำไมวางสายเร็วจังเลยอะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งรีบไปกดเงินก่อนดีกว่า รอบนี้น่าจะกดได้แล้วนะ เอ้ารหัสผ่านไม่ถูกต้อง เมื่อกี้ฉันโทรหาเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขให้แล้วนี่ทำไมยังไม่ถูกต้องอีกอะ รอบแล้วกัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้ตู้บ้านแกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ เมื่อกี้อะก็โทรหาเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขให้แล้วทำไมถึงเป็นแบบเนี้ย โทรหาอีกรอบแล้วกัน อะไรวะ เฮ้ยโทรไม่ติดอีก อีกรอบ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยโทรก็ไม่ติด โอ๊ยมีกล่องมีกดมันละลมเสียงจริงเลยอะ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่บัตรของฉันนี่แล้วเป็นบัตรของใครอะ หรือว่า ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นคนเอาบัตรของฉันไปอะต้องใช่แน่ๆเลยอะ
<laughs> ไม่คิดเลยนะ ว่ารอบเนี้ยจะได้ง่ายขนาดนี้ ผู้หญิงคนนั้นก็โง่โง่ไม่รู้จักระวังตัวจากคนแปลกหน้าเอาซะเลย <laughs> โอ้ยพี่หลิวผมก็ตกใจหมดเลยนึกว่าจะโดนจับได้จริงๆซะแล้ววันหลังอ่ะอย่าทำอีกนะครับผมไม่ชอบ
เออนะไม่ทำอีกละขวัญเอ้ยขวัญมา เฮ้ยแกเนี่ยทำไปตกใจไปได้ ว่าแต่แกเหอะนะได้บัตรมันมาไหม
โอ้พี่ ระดับไอ้พร้อมแล้วจะพลาดได้ไงล่ะ นี่ไงครับ <laughs> ผมเนี่ยเลือกแต่คนรวยๆคนที่แต่งตัวดูดีมีรสนิยมเท่านั้น <laughs>
<laughs> ได้บัตรมาแบบนี้ ก็หวานหมูเลยดิ ไป รีบไปกดเงินดีกว่าอยากใช้เงินละ
ไปครับ
ไป เป็นไงวะ โอ้ยชักช้าจริงเลย
โห ฉันอยากรู้จริงๆว่าผู้หญิงคนนี้มันทำงานอะไร มันมีเงินเก็บในบัญชีตั้ง10 ล้านบาทเลยแน่ เงินพวกเนี้ยทำให้เราสองคนสบายไปทั้งชาติแน่ๆ
10 ล้านเลยเหรอ โอ้ยเยอะจริงเลยอะ แต่จะว่าไปคนเราอะจะมีเงินเก็บในบัญชีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะเป็นมาเฟียวะ
โอ้ยมาฟงมาเฟียอะไรสมัยเนี้ยมันไม่มีแล้วครับ ฉันว่านะผู้หญิงคนนั้นก็แค่เป็นลูกหลานคนรวยแค่นั้นแหละเลยมีเงินเก็บเยอะขนาดนี้อ่ะ
เออก็เป็นไปได้แฮะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยฉันก็อยากมีเงินเยอะๆเหมือนพวกคนรวยจังเลยวะ
ถ้าอยากมีเงินเก็บเยอะๆก็ทำงานสิคะไม่ใช่มาขโมยเงินฉันไปใช้นั่นด้านแบบนี้
มาได้ไงอ่ะ
มาได้ไงอ่ะ
ฉันไม่ได้โง่ที่จะปล่อยให้พวกคุณสองคนเนี่ยมาเอาเงินฉันไปใช้หรอกนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทิ้งบัตรใบนี้ให้ฉันน่ะเพราะมันทำให้ฉันเนี่ยตามตัวพวกคุณสองคนได้ง่ายมากขึ้น คุณคะ คือว่าตอนนี้บัตรของฉันหายค่ะ ช่วยระงับให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ นี่เอกสารการแจ้งความค่ะ เร็วหน่อยนะคะ ฉันกลัวว่าเขาจะเอาเงินของฉันไปใช้อะค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะคะ ค่อยๆพูดดีกว่าค่ะ คุณรีบพูดแบบนี้ฉันฟังไม่ทันค่ะ
ฉันเข้าใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฉันใจหายไปหมดแล้วค่ะ เร็วหน่อยนะคะ คุณช่วยระงับบัญชีให้ฉันก่อน ถ้ามันเอาเงินของฉันไปใช้เนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ นะคะคุณ
ได้ค่ะ ขอชื่อและสถานที่ที่บัตรของคุณหายหน่อยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ บัตรของฉันหายที่ อ๋อ ปั๊มน้ำมันค่ะ เจ้าของบัตรคือฉันเองค่ะ ฉันชื่อดานะคะ
รอสักครู่นะคะ
อ๋อ นี่ค่ะ เขาทิ้งบัตรอันนี้ไว้ให้ด้วย คุณตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าเจ้าของบัตรเนี่ยชื่ออะไร ฉันว่าต้องเป็นคนที่ขโมยบัตรของฉันไปแน่ๆเลยค่ะ
ได้ค่ะ คุณคะ เจ้าของบัตรนี้ก็เคยมาแจ้งเหมือนกันค่ะ ว่าบัตรของเขาก็หายไปเหมือนกัน แต่เสียดายนะคะ ที่เจ้าของบัตรใบนี้โทรมาระงับช้าเกินไป โจรก็เลยกดเงินของเขาไปหมดเลย เดี๋ยวฉันเช็คให้อีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
บังเอิญจังเลยนะคะ บัตรของเขาที่หายไปกับบัตรของคุณอะหายที่เดียวกันเลยค่ะ
งั้นก็แปลว่า คนที่เอาบัตรของฉันไปเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะมากดเงินที่เดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณคะ ฉันยังไม่ได้ระงับบัตรของคุณเลยค่ะ จะรีบไปไหนเนี่ย
ไอ้พร้อมไหนแกบอกว่าบัตรใบเนี้ยใช้ไม่ได้แล้วไงทำไมถึงเป็นแบบนี้
ก็มันใช้ไม่ได้จริงๆไงใครจะไปรู้วะว่าผู้หญิงคนนี้มันจะฉลาดได้ขนาดนี้ รู้งี้เอาแค่บัตรของมันมาก็ดี ไม่น่าเอาบัตรของเราเนี่ยไว้ให้มันเลย
แต่จะว่าไป ผู้หญิงคนนี้มันมาคนเดียวเว้ยส่วนเราเนี่ยมีกันสองคนจะกลัวมันทำไมจะว่าไหม
เออว่ะ จริงด้วยเว้ย
จะคุยกันอีกนานไหม คืนบัตรของฉันมา ก่อนที่ฉันจะโมโหไปมากกว่านี้
<laughs> รีบคืนบัตรของฉันมา ก่อนที่ฉันเนี่ยจะโมโหไปมากกว่านี้ โมโหแล้วไงอ่ะ แกมาแค่คนเดียว จะสู้พวกเราสองคนได้ไงอ่ะฮะ
ทางที่ดีอะนะใส่หัวออกไปดีกว่า ตัวเท่าลูกหมาคิดจะเอาอะไรมาสู้พวกฉันสองคนได้ฮะ พี่น้อง ฝันกลางวันหรือเปล่าอ่ะ
ใครกันแน่คะที่ฝันกลางวัน พวกคุณคิดเหรอ ว่าฉันจะจับโจรมือเปล่าอ่ะ ฉันไม่ได้โง่ที่คิดจะทำอะไรแล้วไม่วางแผนหรอกนะ พวกคุณคิดจริงๆเหรอคะ ว่าสิ่งที่พวกคุณทำอยู่ตอนเนี้ยจะทำให้ชีวิตของพวกคุณมีความสุขมากขึ้นอ่ะ ไม่มีหัวขโมยคนไหน จะมีจุดจบที่ happy หลังจากที่ทำเรื่องชั่วๆมาหรอกนะคะ สุดท้ายแล้วจุดจบของมันก็ไม่พ้นคุกหรอกค่ะ ก็อย่างเช่น พวกคุณสองคนยังไงล่ะคะ
นี่ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะปล่อย
นี่ ผู้ชายคนเนี้ยไม่ใช่ตำรวจนี่แกคิดทำอะไรอยู่อะคะ
แล้วคุณคิดว่าคนแบบฉันเนี่ยทำอะไรได้บ้างล่ะคะไหนพวกคุณสองคนบอกว่าอยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าฉันทำงานอะไรถึงได้มีเงินเก็บเยอะขนาดนี้ฉันก็จะพาพวกคุณไปดูยังไงล่ะคราวนี้เลยค่ะจะได้เห็นเต็มสองตา
ฉันไม่อยากไปฉันไม่อยากดูแล้วปล่อยสิ
ปล่อยฉันนะ
ปล่อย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 